ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทำนายรายวันกับหมอเบิ้ลนะครับ เป็นการพยากรณ์โดยพ.ศ.เกิดของท่านนะครับ หากเกิดเลขท้ายด้วยเลขอะไรก็ไปชมเลขนั้นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด love กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดูดวงโหราปัณยิ้มไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังและมีความสุขไปกับทำนายรายวันครับ วันนี้คุณหนึ่งมีโอกาสที่จะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหาย หรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้น และบริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วน คนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่า จะนำปัญหามาให้กับคุณหนึ่งทำให้คุณหนึ่งหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจเบื่อเบื่อเซ็งๆได้ในวันนี้นะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้และนิ้วนางตัดปลายผมและเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสองมีโอกาสที่จะได้โชคลาภของขวัญของฝากและปากรับลอยหรือของที่อยากได้มีโอกาสที่จะได้ซื้อในวันนี้รวมถึงมีเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้อีกด้วยและบริวารคนรักคุณส่วนลูกหลานลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทำให้คุณสองนั้นสบายอกสบายใจในวันนี้ครับถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณสองเลยล่ะครับ วันนี้คุณสามจะวุ่นวายมากๆย้ำนะครับว่ามากๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวไปหมดเลยทั้งพ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวารลูกน้องซึ่งจะนำปัญหามาให้กับคุณสามทำให้คุณสามต้องจัดการเครียดหงุดหงิดอารมณ์ไม่นิ่งและใจร้อนรวมไปถึงการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณสามรับผิดชอบก็มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาและอุปสรรคได้และความรักก็อาจจะไม่ลงตัวอาจจะมีปัญหากับคนรักได้ในวันนี้นะครับขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับเคล็ดลับครับคุณสามใส่เสื้อสีเหลืองหรือดำใส่เครื่องประดับสีเหลืองหรือดำเช่นเดียวกันใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วกลางนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสี่จะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบกายทั้งพ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวารลูกน้องทั้งที่มีอายุมากกว่าและน้อยกว่าด้วยนะครับรวมไปถึงการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณสี่รับผิดชอบจะราบรื่นหากมีปัญหาหรืออุปสรรคก็จะแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีและความรักก็จะราบรื่นเช่นเดียวกันถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณสี่เลยล่ะครับ วันนี้คุณห้าจะมีปัญหากับคนรอบข้างคนรอบกายทั้งพ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวารลูกน้องทั้งที่มีอายุมากกว่าและน้อยกว่าจะทำให้คุณห้านั้นเครียดหงุดหงิดอารมณ์ไม่นิ่งใจร้อนขอให้คุณห้าระมัดระวังด้วยนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีดำน้ำเงินฟ้าใส่เครื่องประดับสีดำน้ำเงินฟ้าใส่น้ำหอมออร่ามนตราน้ำหอมมงคลใส่แหวนนิ้วชี้นิ้วก้อยช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณ6นะครับจะวุ่นวายกับคนรอบข้างคนรอบกายทั้งพ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวารลูกน้องทั้งที่มีอายุมากกว่าและน้อยกว่าเลยนะครับจะทำให้มีเสียงหัวเราะอารมณ์ดีนะฮะบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทำให้สบายอกสบายใจถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณ6เลยล่ะครับ วันนี้คุณ7จะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบกายเหนื่อยมากทั้งกายและใจรวมไปถึงมีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้ทำให้คุณ7ค่อนข้างจะหงุดหงิดหัวเสียใจร้อนอารมณ์ไม่นิ่งขอให้คุณ7มีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีดำน้ำเงินฟ้าใส่เครื่องประดับสีดำน้ำเงินฟ้าเช่นเดียวกันใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วนางนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณ8จะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบกายนิดหน่อยเท่านั้นนะครับมีโอกาสที่จะได้โชคลาภของขวัญของฝากลาภปากลาภลอยอีกด้วยนะฮะทำให้คุณ8นั้นเหนื่อยครับแต่ว่าอารมณ์ดีสบายใจหากคุณ8มองข้ามเรื่องที่กังวลใจหรือคิดอยู่ในใจไปได้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากวันหนึ่งเลยล่ะครับ วันนี้คุณก้าวจะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณก้าวรับผิดชอบขอให้คุณก้าวระมัดระวังดีๆนะครับรวมถึงจะมีปัญหากับคนรักหรือความรักไม่ลงตัวและจะมีปัญหากับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทำให้คุณก้าวนั้นเหนื่อยหงุดหงิดวุ่นวายไม่ได้ดั่งใจขอให้มีสติเยอะๆนะครับคุณก้าวเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วกลางนิ้วก้อยนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้การงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณรับผิดชอบจะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาก็จะผ่านไปได้ด้วยดีรวมถึงความรักจะราบรื่นและผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งสูงกว่าเข้ามาทำให้คุณศูนย์นั้นสบายอกสบายใจมีเรื่องพูดคุยมีเสียงหัวเราะอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องหรือขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ทำให้วันนี้สบายใจดีนะครับหากคุณศูนย์มองข้ามทุกอย่างไปได้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากวันหนึ่งสำหรับคุณศูนย์เลยล่ะครับ